ในวันนี้เราจะมาทดสอบระบบสายล่อฟ้ากัน ว่าทำงานได้ดีหรือไม่ ในที่สุดระบบสายล่อฟ้าก็ทำงานได้ดีเยี่ยม และนี่ก็คือบรรยากาศของวัดทุ่งบุปผาในยามเช้า ก่อนที่จะมีการจัดงานสมโภชในตอนกลางคืน หลังคาของอุโบสถได้เปลี่ยนวัสดุใหม่ที่มีความแข็งแรงและทนทานมากขึ้น ด้านบนของหลังคาอุโบสถได้ทำการติดตั้งสายล่อฟ้า ภายในของอุโบสถนั้นก็ได้ประดับประดาด้วยอย่างงดงามและอลังการ ด้านหน้าของอุโบสถได้จัดเตรียมเวทีสำหรับพิธีสมโภชอุโบสถวัดทุ่งบุปผา โดยรอบได้จัดเตรียมระบบพลุดอกไม้ไฟเพื่อความสวยงามในยามค่ำคืน ในวันนี้ผมได้รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธีสมโภชอุโบสถวัดทุ่งบุปผา งั้นเดี๋ยวเราไปกราบพระกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ อ่ะเราต้องตีระฆังสักเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้านในกันนะครับ ว้าว บรรยากาศนะครับ มีความสวยงามเลยครับ นี่มีการตกแต่งใหม่นะครับ เพิ่มเติมนะครับ เพื่อความสวยงามในวันนี้ผมต้องขอขอบพระคุณทุกๆฝ่าย ที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการบูรณะอุโบสถของวัดทุ่งบุปผาแห่งนี้ พวกเราจะทำการเฉลิมฉลอง การบูรณะอุโบสถของวัดทุ่งบุปผาได้เลยนับตั้งแต่บัดนี้ เดี๋ยวผมจะทำการจุดพลุนำไปก่อนนะครับว่ามีความสวยสดงดงาม ต่อไปเตรียมรับชม โชว์พลุและดอกไม้ไฟ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งไปที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดติดตามเพจ Gardener TV ด้วยนะครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอสวัสดีครับท่านผู้ชม